ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานำทีมสำรวจขุดลอกร่องน้ำปากน้ำอ่าวพังงาเพื่อหวังผลด้านการท่องเที่ยวคาดสร้างรายได้ปีละไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะปัญญีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเตยอำเภอเมืองพังงาและเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการเครื่องจักรกลสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานออกสำรวจร่องน้ำในอ่าวพังงาบริเวณบ้านท่าด่านและบ้านบางพัดเพื่อเป็นประตูที่จะนำนักท่องเที่ยวสู่อ่าวพังงาที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีสามารถสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดพังงาจำนวนมากผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าปัจจุบันมีเรือยอชต์และเรือสำราญเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อ่าวพังงาเป็นจำนวนมากแต่ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีความตื้นเขินของร่องน้ำในบริเวณใกล้ชายฝั่งของท่าเรืออ่าวพังงาทำให้เรือยังไม่สามารถเข้ามาจอดเทียบท่าได้ทางจังหวัดจึงมีโครงการขุดลอกร่องน้ำทะเล ให้มีความลึกเพื่อเรือขนาดใหญ่สามารถนำนักท่องเที่ยวเข้ามาดูความสวยงามของบริเวณท่าด่านคาดว่าการนำเรือยอชต์หรือเรือขนาดใหญ่เข้ามาบริเวณอ่าวพังงานั้นสามารถทำรายได้ให้กับพื้นที่ในจังหวัดพังงาไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาทต่อปีในขณะนี้มีการสำรวจพื้นที่แล้วและจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้เพื่อให้ทันกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีนักท่องเที่ยวนิยมท่องเที่ยวในอ่าวพังงา